สบายดีมานี่มาพบกับซ่องหงจ้าอีกแล้วมานี่มากินตำบักหุ่งยามแมลง กับ ผักขาแล้วก็ ผักกระเสกยอดยอดกระเสก ปูน กินกับ แล้วก็ไข่ทอด มาหามากินกันเลยบัดนี้ ตอนตอนจะไป กับข้าวเหนียวหาบาทคือเก่า มามาพี่น้องมามากินกันกินข้าวเนี่ย ตำบักหุ่งยามแมลง ทอดไข่กินกับตำบักหุ่งแซ่บพี่น้อง
เห็นเก้าอี้ข้อย
ไม่เห็น นี่ไง
กับใบบักหูด ใบบักหูดกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ อืม ผักขา ปลาผักขากับน้ำลาย ผักขากินกับตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บไป ลองมากินมึงเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บไปยังกินกับตำบักหุ่ง ตะกี้ขอก็บอกเคยกินกัน แล้วเห็นหมูกิน ลองมากินเบิ่งก็แซ่บคือเขาว่า พอกินแล้วติดใจอะ แต่มาเมื่อยๆมากินตำบักหุ่งแซ่บ ตำบักหุ่งเผ็ดๆจ้ะ มีแฮง ปลูกเองได้นี่นะ มีแต่ผักปลูกเองหมดเลย แต่มื้อหน้าสิพาไปเบิ่งว่าปลูกอยู่หม้องใด ปลูกเอง ปลูกกินเอง ผักขาก็คือกัน ผักขา แล้วก็ผักอันนี้ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศนั่นแหละ แม่นแหละผักอีเลิศ อยู่พี่ก็เจ้าห้องผัก สะพูอย่างนั้นแหละแต่อยู่ประเทศลาวเขาห้องผักอีเลิศ
อืมเดี๋ยวสักครู่
ขนาดอันนี้อยู่พี่เขายังห้องสะอมแต่อยู่บ้านห้องผักขา เว้าบ่ค่อยคือกันมานะ ข่อยมาแรกๆข้อยก็บ่รู้จักคือกัน ผักเสริม อยู่พี่ก็เจ้าห้องผักสะระแหน่ ข้อยไปเคยไปทำงานบ้าน ไปหาอากันเฒ่าแก่บอกว่าให้ไปซื้อผักสะระแหน่ ข้อยหาว่าตลาดก็บ่เห็นผักสะระแหน่ <laughs> บ่แม่นว่าโง่เด้บ่จัก เพราะว่าห้องบ่คือกัน แล้วพอเพิ่นไปกับเพิ่น เพิ่นไปจับผักผักเสริมเป็นผักสะระแหน่โอ้ย ข้อยก็ฮู้ตั้งแต่พูดมา เพราะว่าบ้านเฮากับบ้านเพิ่นเว้าบ่คือกันเลย คือไข่คือกันและบ้านเฮาห้องทอดไข่เพิ่นเว้าเจียวไข่ จักเว้ากันจั่งใด เว้าบ่คือกัน มาจากแรกๆข้อยก็งง เพราะแนวนี้เข้าใจแน่แล้ว โอเค คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องมาเบิ่งตอนเวลากินส้มตำยามแลง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หงจ้านำเด้อฝากติดตามน้องหง อ่านหงจ้านำเด้อฝากเป็นกำลังใจหงหงจ้านำแน่ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย